คราวนี้น้องมาดูในข้อที่ 27 นะครับเป็นเรื่องของสปริงเนาะคราวนี้เนี่ยที่น้องควรจะรู้นะครับก็คือว่าโจทย์มันแลดูยากนะครับมันแลดูยาก แต่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับก็คือว่า <coughs> เขาก็เอามวลก้อนหนึ่งนะครับไปผูกกับสปริงใช่ป่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาแรงนะครับออกแรงเนี่ยดันเข้าไปให้สปริงเป็นไง มันหดใช่ไหมจากนั้นพอนับ 1 2 3 ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปล่อยโอเคป่ะพอปล่อยปุ๊บเนี่ยสปริงนะครับมันก็จะดันมวลให้วิ่งไปทางด้านซ้ายมือถูกไหมครับแล้วไปผ่านตำแหน่งตอนแรกเนี่ยนะครับตำแหน่งตรงนี้ก็คือสมดุลนะ โอเค <coughs> เขาถามว่าความเร็วที่ตรงนี้เท่าไหร่ดังนั้นพี่ส่ายขอสรุปนะครับเพื่อน้องเข้าใจง่ายขึ้นก็คือว่า เรื่องของเรื่องก็คือว่าตอนที่เขาดันไปเนี่ยก็ดันไปแต่ว่าเหตุการณ์ก็คือเขาจะเริ่มปล่อยโอเคดังนั้นน้องควรจะเขียนคำว่าปล่อยลงไปนะพอปล่อยปุ๊บเนี่ย F ตัวนี้จะไม่มีแล้วนะ F ไม่มีละเพราะว่าเขาปล่อยมือละ <coughs> และคำว่าปล่อยเนี่ยน้องต้องรู้นะครับเราคุยกันแล้วว่าคำว่าปล่อยแปลว่าถ้าเกิดเราให้ตรงนี้นะครับเป็นตอนอนะฮะเป็นตำแหน่งที่1นะครับปล่อยเนี่ยแปลว่า v1 ไม่มีนะ v1 ไม่มีนะโอเคปะความเร็วตำแหน่งที่1ไม่มีนะครับโอเคไหม แต่ว่าตอนที่ <coughs> อยู่ในสภาพตำแหน่งที่1เนี่ยสปริงมันหดใช่ไหมครับมันหดเท่าไหร่น้องดูรูปออกไหม มันหด x เท่าไหร่ x 1เท่าไหร่ดูออกไหมว่าหดเท่าไหร่ ก็สปริงตอนแรกมันยาวอย่างนี้ถูกไหมฮะแล้วจากนั้นสปริงก็เหลืออยู่แค่นี้ก็แปลว่าหดเท่าไหร่เห็นไหม หดก็คือ 0. อะไรครับ 0.4 นะน้องก็เปลี่ยนหน่วยด้วยนะ 0.4 นะครับโอเค <coughs> พอมันโดนดันออกมานะครับมันเคลื่อนที่กลับมาสู่ตำแหน่งนี้นะครับซึ่งน้องต้องเขียนว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งสมดุลนะโอเคตำแหน่งที่2นะครับตอน2เนี่ยเป็นตำแหน่งสมดุลตำแหน่งสมดุลนะครับน้องก็ต้องรู้นะ สมดุลเนี่ย คำว่าตำแหน่งสมดุลเนี่ยแปลว่าสปริงเนี่ยนะครับจะไม่ยืดไม่หดแปลว่า x มีค่าเป็น0 <coughs> อันนี้น้องต้องรู้นะครับนี่คือตำแหน่งที่2โอเคหลักการก็ไม่มีอะไรมากน้องก็เข้าใจ concept ก็คือว่าเราอาศัยหลักการก็คือว่าน้องเห็นคำว่าปล่อยใช่ไหมปล่อยก็แปลว่าอนุรักษ์พลังงานอย่าลืมนะคำว่าปล่อยนะครับปล่อย เนี่ยก็คือเป็นการบอกเราว่าอนุรักษ์นะครับอนุรักษ์พลังงานโอเคไหม <coughs> แล้วสูตรอนุรักษ์พลังงานตั้งว่าไงครับ ตั้งว่าพลังงานรวมตำแหน่งที่1จะต้องเท่ากับพลังงานรวมตำแหน่งที่2ถูกไหมพลังงานรวมแต่ละตำแหน่งน้องก็นี่เลยครับก็ตั้งอย่างนี้นะฮะ E P E K แล้วก็ E เลยครับ E S ถูกไหมครับตำแหน่งที่2ก็ E P E K แล้วก็ E อะไรแล้วก็ E S ถูกไหมครับ <coughs> น้องเขียนว่าวัตถุของน้องเคลื่อนที่แนวราบถูกไหมคำว่าแนวราบเนี่ยน้องตัด E P ได้เลย อ่ะถูกไหมฮะ มันเคลื่อนที่แนวราบน้องตัด E P ได้เลย แล้วจากนั้นตำแหน่งที่1ตรงไหนไปดูกันตำแหน่งที่1ตรงนี้ใช่ไหมครับน้องเห็นคำว่าปล่อยไหมปล่อยไม่มีความเร็วเห็นปะถ้าปล่อยไม่มีความเร็วเนี่ยน้องต้องตัดพลังงาน EK ทิ้ง เข้าใจไหมฮะ แต่ตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้เนี่ยน้องเห็นสปริงหดปะถ้าสปริงหดเนี่ยแปลว่ามันต้องมี E แหละใช่ มันต้องมี E ES ถูกไหมครับ ES มี ดังนั้นตำแหน่งที่ 1 ก็จะมีพลังงานคือเศษ1ส่วน2 K อะไรครับ KX กำลัง2แค่ตัวนี้เท่านั้นนะ โอเค ไปดูตำแหน่ง 2 กันดีฟ้าตำแหน่งที่ 2 นะครับ ก็คือตำแหน่งตรงนี้ <coughs> ตำแหน่งตรงนี้เนี่ย น้องเห็นไหมเขาถามความเร็วเห็นไหมเขาถามความเร็วเห็นไหมตัวเนี้ยเมื่อเขาถามความเร็วก็แปลว่าต้องมี EK แน่นอนครับเขาถามไหมฮะ แปลว่าน้องตั้งเลยครับ1ส่วน2 m อะไร mv กำลัง2ทันไหมฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยน้องเห็นไหมครับว่าพี่ส่ายบอกว่าตำแหน่งที่2นะครับก็คือตำแหน่งสมดุล เพราะโจทย์เขาพูดว่าผ่านสมดุล เห็นไหมเขาพูดตรงเนี้ยโอเคนะ <coughs> x ไม่มีนะ ถ้า x ไม่มีน้องตัดตัวไหนทิ้ง ตัด e อะไร es ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็คือ กล่าวถึงพลังงานนะครับ ก็คือได้สมการเป็นตามนี้ถูกไหมน้องแทนค่าเลย แทนค่าเลยครับ1ส่วน2ค่า k เท่าไหร่ดูครับในโจทย์ 800 ใช่ไหมอ่ะใส่ 800 นะครับ x เท่าไหร่ครับ x 1 ตอนแรกนี่ใส่ x 1ด้วยนะ x 1 ตอนแรกนะ 0.4 แต่น้องอย่าลืมกำลัง2นะกำลัง2โอเค ก็พี่ส่ายเขียนเป็น 0.4 2 ตัวได้ไหม เข้าใจใช่ไหมเออจับเท่ากับเศษ1เลยครับเศษ1ส่วน2มวลเท่าไหร่ดูซิมวลเท่าไหร่ครับเห็นยังมวล2กิโลกรัมใช่ไหมน้องก็ใส่ 2 แล้วก็ความเร็วกำลังอะไรครับกำลัง2ก็เหลือแค่น้องคิดเลขแล้วครับน้องก็เอา 2 ตัด 2 ใช่ไหม <coughs> แล้วจากนั้นน้องดูนะ พี่ส่ายก็จะเห็นน้องเห็นนี่ไหมไอ้นี่คือ 02 เมตรเนี่ยนะครับไอ้นี่มีทศนิยม 1ตำแหน่งกับ 1ตำแหน่งมันจะหักล้างกันใช่ไหมบรรทัดต่อไปจะกลายเป็น1ส่วน2นะครับ800เหลือ 8 แล้วนะฮะ 0.4 กลายเป็น 4 นะครับแล้วก็ 0.4 นี้ก็กลายเป็น 4 ตามทันไหมโอเคนะ เท่ากับนะครับ v กำลังอะไรกำลัง2เอ๊ะตรงนี้มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวขอดูก่อน <coughs> เช็คเนี่ยเช็คหน่อยเช็คหน่อยโอเค เจอแล้ว เออ ก็ถูกต้องแล้วแหละนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกนะ4คูณ4ได้ 16 ใช่ไหมถูกไหมฮะ <coughs> 16 ตัดกับ 2 เลย ได้เท่ากับ 8 ถูกไหมครับ ดังนั้นตอนนี้ฝั่งนี้ก็คือ 8กำลัง2ใช่ไหมมันมี 8 2 ตัวเท่ากับ v กำลัง2น้องก็ถอดรูทพร้อมกันใช่ไหมถอดรูทนะครับ ด้านซ้ายจะกลายเป็น 8 ถูกไหมครับ ด้านขวาก็คือ v โอเค น้องจะได้ความเร็วคือ 8 เมตรต่อวินาทีทำแบบนี้นะ เข้าใจไหม จบเรียบร้อยครับในข้อที่ 27